รายการต่อไปเป็นการแข่งขันทีมฟรีสไตล์หญิงรุ่นอายุ 10-12 ปี เด็กหญิงอภิคราวผ่องมณี เด็กหญิงพรพัฒน์ศรีจักรโคตรเด็กหญิงวรัตราพงษ์พวาสุข เด็กหญิงสุพิสากีรติพิษโรงเรียนราชินีบน นักกีฬาเข้าสู่สนาม
ได้เหมือนกันได้เหมือนกัน
นักกีฬาพร้อม นักกีฬาพร้อม
Team Freestyle.
มันไม่ลุ้น
Judges ready. Skippers ready.
เมื่อวานนั้นถ่ายไม่ได้
You may begin.
ให้สายป่านถ่ายให้ ถ่ายหน่อย
Reggel, mikor kinéztem és láttam, de sajnos szemembe sütött a nap. Reggel, mikor kinéztem és láttam, de sajnos szemembe sütött a nap. Láttam a madarakat szállni az égen, sajnos szemembe sütött a nap. Láttam az embereket járni az égen, sajnos szemembe sütött a nap.
นักกีฬาออกจากสนาม